เป็นโปรประจำของวันอังคารเดือนสิงหาคมปี หกสาม นะครับ ซึ่งไก่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ เราจะสั่งเพิ่มเป็นนักเก็ตหรือเฟรนช์ฟรายก็ได้นะครับ เปิดพร้อมๆกันเลยนะครับ ตามมาด้วยนะครับ หก ชิ้นและ เจ็ด ชิ้นครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับอ๋อครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาคราวนี้นะครับ เรามีโปรเด็ดๆ โดนๆ คุ้มๆ นะครับ มาฝากเพื่อนๆกัน ซึ่งคราวนี้นะครับ เป็นโปรจากค่าย เค เอฟ ซี นะครับ ซึ่งไก่เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นโปรประจำของวันอังคารเดือนสิงหาคมปี หกสาม นะครับ ซึ่งไก่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ คุ้มมากๆนะครับ จะเป็นไก่อะไรนะครับ แล้วก็ขนาดนี้อร่อยขนาดไหนนะครับ เราต้องไปที่ร้านสั่งมาเรามารีวิวกันในช่วงหน้านะครับ มาพบกันในช่วงหน้าครับ KFC โปรวันอังคาร ไก่ ยี่สิบเอ็ด ชิ้น เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ตอนนี้เราก็สั่ง KFC จากที่ร้านมาแล้วนะครับ ทั้งหมดไก่ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ แล้วก็เราสั่งเพิ่มนะครับเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ ซึ่งในชุดของโปรวันอังคารนี้นะครับ เราจะสั่งเพิ่มเป็นนักเก็ตหรือเฟรนช์ฟรายก็ได้นะครับ เรามาดูหน้าตาของไก่ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เปิดพร้อมๆกันเลยครับ เปิดพร้อมๆกันเลยนะครับ กล่องแรก จะเป็น อ๋อไก่ทอดครับ นี่จะเป็นไก่ทอดนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องที่สองต่อเลยนะครับ กล่องนี้ก็จะมี เป็นไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีไก่ป๊อปนะครับ อยู่ เราจะมาดูกันอีกครั้งนะครับว่า มีกี่ชิ้นนะครับ มาเปิดกล่องที่สามต่อเลยครับ กล่องนี้นะครับ เราสั่งเพิ่มจากในชุดนะครับ เพราะว่า จะมีโปร ต่อเนื่องนะครับ อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ อ่า ไม่ใช่เพียงแค่กล่องเดียวนะครับ มีถึงสองกล่องนะครับ เพราะว่าเราสั่งชุดโปรวันอังคารนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถสั่งเพิ่มเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ สองกล่องในราคาเพียงแค่ ห้าสิบเก้า บาทจาก เก้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันก่อน แล้วก็เราจะได้รู้นะครับว่าไก่มีกี่ชิ้น เดี๋ยวเรามาดูในช่วงถัดไปครับ เอาละครับ เราเริ่มจัดจานกันเลยนะครับ เริ่มจาก ไก่ทอดก่อนเลยนะครับ ปีกครับ สองชิ้นนะครับ ตามมาด้วยชิ้นที่สาม เป็นอกนะครับ สี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ชิ้นที่ ห้านะครับ ตามมาด้วยนะครับ หกชิ้นและ เจ็ดชิ้นครับ เอาละครับ ไก่ป๊อปครับ หนึ่ง สามชิ้นแล้วนะครับ ไปกันต่อยาวๆเลยนะครับ เอาละครับ ไก่ทอดนะครับ จะมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับ ส่วนไก่ป๊อปนะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ ชิ้นนะครับ รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ เรามาดูกันชัดๆเลยครับ นี่ครับ ไก่ทอด เจ็ด ชิ้น และไก่ป๊อปอีก สิบสี่ ชิ้นนะครับ รวมเป็นทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชิ้น และเรายังสั่งนี่ครับ เฟรนช์ฟรายเพิ่มอีก สอง กล่อง ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมพร้อมๆกันเลยนะครับ ชิมกันเลยครับ เอาละครับ ได้เวลาอร่อยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมโค้กกันก่อนนะครับ เพราะว่าในชุดไม่มีน้ำดื่มนะครับ ถ้าหากว่าสั่งเพิ่มก็สามารถสั่งจากข้างนอกหรือสั่งจาก เค เอฟ ซี กันได้นะครับ ขอเติมโค้กก่อนนะครับ โอ้โหซ่าเหลือเกินครับ เติมนะครับ เอาละครับ เรามาอร่อยพร้อมๆกันเลยนะครับ ชิ้นแรกครับ นี่ครับ ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ เค เอฟ ซี อืม รสชาติอย่างดั้งเดิม อร่อยเหมือนเดิมครับ ส่วนไก่ป๊อปนะครับ เราก็จะชิมเหมือนกันครับ ไก่ป๊อปแต่ชิ้นเล็กนะครับ ไม่มีกระดูก เนื้อจะนุ่มนะครับ เป็นไฟนะครับ ดูอกชัดๆนะครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ อร่อยครับ ลองกินชิ้นใหญ่ๆ ก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ มาดูไก่ป๊อปชัดๆนะครับ จิ้มซอสครับ เยิ้มๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการสั่งโปรคุ้มๆแบบนี้นะครับ ได้เฉพาะวันอังคารนะครับ ของเดือนสิงหาคมปีหกสามนี้นะครับ และคุ้มต่อนะครับ มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ หรือ เราจะสั่งเป็นนักเก็ตก็ได้นะครับ โปรนี้นะครับ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท และ สั่งเฟรนช์ฟรายเพิ่มสองกล่อง ในราคาเพียงแค่ ห้าสิบแปดบาทนะครับ คุ้มๆแบบนี้รีบจัดนะครับ เฉพาะวันอังคารเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆนะครับ ต้องการให้เราไปรีวิวเมนูไหน หรือว่าโปรอะไรนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้กันมาเยอะๆเลยนะครับ เราจะไปจัดโปรนั้นให้เพื่อนๆได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับ โปรนี้นะครับ ย้ำกันอีกครั้งครับ ถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ขออร่อยต่อกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
คลิปจบแล้ว อ๋อ จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็จะกด Subscribe ใช่ไหม กดเลยครับ กดเลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ ไปละ แล้วพบกันใหม่